ดีใจมาก
แบบเพื่อนเรายินดี
ไม่คิดว่าเขาจะไป เพราะว่าวันนั้นเขามีถ่าย MV กับพี่ต่ายอรทัยแล้วไม่คิดว่าเขาจะมา แล้ว ระยะทางมันห่างกันมาก สุดท้ายเขามาก็เลยตกใจที่ผมมันจะมีคลิปที่ FC ลงผมก็อ่านแล้วผมตกใจ ผมนึกว่าใครมาเขาวางแผนกันกับคนขับรถเขาแล้วก็คนดูแลเขาเป็น moment ที่น่ารักน่ารักมากๆเพราะว่า
แสดงความยินดีกับเพื่อน
ปายก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะที่ได้รางวัลในทุก
อืม
ๆ รางวัลอ่ะมันก็เกิดมาจากปายเหมือนกันปายก็ เป็นคู่บุญที่ร่วมสร้างกันมาอะไรเงี้ยแค่มองตาก็รู้แล้วว่าต้องการอะไรมองตาก็รู้แล้วว่า ยินดีขนาดไหนอะไรเงี้ย
ที่งานรับรางวัลไปร่วมหอบช่อดอกไม้ร่วมยินดีวน
ครับ อ๋อใช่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 
ดีใจขนาดไหนครับแบบเพื่อนเรา
ดีใจมาก
ร่วมยินดี
ไม่คิดว่าเขาจะไป เพราะว่าวันนั้นเขามีถ่าย
อืม
MV กับพี่ต่ายอรทัย
เขาอำเราว่าไม่ว่างเหรอหรือยังไง
ใช่ครับเขาถ่าย
เออ
MV กับพี่ต่ายอรทัยวันนั้น ถึงตอนสุดท้ายเลยเนาะตอนที่เรารับสุดท้ายเลย
เออ
แล้วไม่คิดว่าเขาจะมาแล้ว
เออ
ระยะทางมันห่างกันมาก
เออ
สุดท้ายเขามาก็เลยตกใจที่ผมมันจะมีคลิปที่ FC ลงผมก็อ่านแล้วผมตกใจผมนึกว่าใครมา
แสดงว่าเขาวางแผนกับแฟนคลับหรือว่าแฟนคลับก็ไม่รู้ด้วย
แฟนคลับไม่รู้ครับ
อุ้ย
เขา วางแผนกันกับคนขับรถเขาแล้วก็คนดูแลเขา
เออ เออ
ใช่
ช่อดอกไม้ใหญ่เลยใช่ไหมที่เอามา
เพราะว่า คนดูแลเขาถามโทรมาถามคนดูแลผมว่า เสร็จหรือยัง
อืม
ตอนนี้ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ เขาโทรมาถามแล้วแกก็บอกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าไปมันก็ทำงาน
มีการเช็คคิวด้วย
ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาอะไรเงี้ย
เออ แล้ววันนั้นรถติดมากเลยนะ
นั่นแหละ มันบ่นให้ฟังอยู่โหแม่งรถโคตรติดเลยอะไรเงี้ย
แต่ก็ใจสู้มาเพื่อมาแสดง
แต่เป็น moment ที่น่ารักน่ารักมากๆเพราะว่า
แสดงความยินดีกับเพื่อน
ปายก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะที่ได้รางวัลในทุก
อืม
ๆ รางวัลอ่ะมันก็เกิดมาจากปายเหมือนกันปายก็เป็นคู่บุญที่ร่วมสร้างกันมาอะไรเงี้ย
อืม ได้นับไหมว่าดอกไม้ที่คุณปายให้กี่ดอกมีความหมายอะไรยังไง
โอ้โหกี่ดอกช่อใหญ่ขนาดนั้น
นับไม่ไหว
นับไม่ไหวฮะแต่ว่าก็เป็น
เออ
moment ที่ดีแล้วก็จะจารึก
อืม
ไว้ในความทรงจำ
อืมเพื่อนครูบุญได้บอกอะไร เป็นคำพูดกับเราไหมครับหนุ่มวันนั้น
จริงๆ เขาบอกอยู่มันมีคลิปกับพี่ FC ก็มี จริงๆไปเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะพูดอะไรหรอก
อืม
ส่วนมากเขาจะ แค่มองตาก็รู้แล้วว่าต้องการอะไรมองตาก็รู้แล้วว่า ยินดีขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็คงยินดีกลับกับเขา ถ้าสมมติเขามีได้รับรางวัลอะไร
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
ถ้ามีแบบโอกาสได้รับรางวัลคู่ก็อาจจะมี
ใช่ครับ
โอเคครับ